ออกจากตลาดนัดแล้วจ้าพี่น้อง ออกจากตลาดนัดแล้วก็หาของกินตั๊วบัดนี้หิวอะ หิวของกิน หาของกินมาร้านน้อยๆ นี่แหละจ้ะ ข้างทะเล ไปหมาน้อย <laughs> มีหมาน้อยเบิ่ง <laughs> เอา
Ja, min kommer jeg.
Jeg er også sulten.
Ja, ja, ja.
โอ้ย พี่น้องเบิ่งห่าน ห่าน เบิ่งห่าน ว่าสิมาถ่ายภาพบรรยากาศห่าน ห่านให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง สแวนนะ สแวนนะ ทางนี้เพิ่นเอิ้นสแวนนะ ไปอัน ก็มีทรายอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ทราย ชายหาด อันนี้ชายหาดริมทะเล ประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ ชายหาดริมทะเล ป๊าด ห่านหลายคักแท้พี่น้อง ขาวๆ น่ะบ่แม่นขยะเด้อ เป็นห่านจ้ะ อุ้ย หลายคัก พุ้น นี่ล่ะ บ้านมาดามอยู่ก็สิเป็นทะเล เป็นนั่นนี่ล่ะ แม่น้ำรอบบ้านอยู่พี่น้อง ร้านอาหารน้อยๆ พี่น้อง คนละ <laughs> หลาย คนแน่น คนเต็มเลย โอ๊ย <coughs> หลาย <coughs> โอ้ย หนาวแล้วพี่น้อง <coughs> เย็น <coughs> เย็นแล้วก็ไอ ใส่เสื้อมาหน่อย <coughs> ใส่เสื้อหน่อย ปกติ <coughs> คันออกข้างนอก คันออกข้างนอกสิ อันพอปานข้าวต้มมัดเด้อพี่น้อง ใส่หลายคัก มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจออกข้างนอกเนาะ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจออกข้างนอก ก็เลยใส่เสื้อมาน้อยหนึ่ง นี่ก็อยากได้คลิป อยากได้บรรยากาศ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ก็ทนเอาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เป็น ยังอยู่ในเทศกาลกินไข่อยู่นะคะพี่น้อง <coughs> คันเย็นแล้วก็ ถ้าข้อยถืกความเย็นเด้อหนึ่ง <coughs> ไอ แล้วก็ <coughs> แล้วก็สิปวดท้องจ้ะพี่น้อง ปวดท้องที่ว่า เพราะว่ามาดามมีโรคประจำตัวที่ว่าเป็นซีสต์ในรังไข่นะจ๊ะ ถืกความเย็นบ่ได้นะพี่น้อง ถืกความเย็นบ่ได้ ถ้าถืกความเย็นแล้วก็เย็น เย็นหนาวจ้ะพี่น้อง นี่ร้านอาหารเพิ่นติดกับทะเล <coughs> คันมันบ่ติดทะเลมันก็บ่ค่อยหนาวปานใดดอกพี่น้อง อันนี้มันอยู่ติดทะเลมันเลยเย็น <coughs> ลมพร้อม ลมน้ำทะเลเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง มันก็ อันนี้เป็นสะพานที่มาดามนั่งรถไปเฮ็ดงานซุมื้อเด้อ นี่แหละสะพานข้าม อันร้านอาหารน้อยๆ นี่เพิ่นก็อยู่ละ เนี่ย อยู่ตีนสะพานจ้ะพี่น้อง อยู่ตีนสะพาน ลูกค้าเพิ่นหลายหลาย ลูกค้าหลายคักพี่น้อง เต็มเลยนะนั่นน่ะ ร้านน้อยๆ นั่นเต็มเลย นี่มาดามสั่งอันนี้ <coughs> 55 โครน <coughs> เนี่ย ทุกอย่างก็ 55 โครน พวกเบอร์เกอร์ มาดามสิสั่งนี่แหละ มักกิน <coughs> เฟรนช์ฟรายกับไส้กรอก มักกิน ร้านเพิ่น เนี่ยสิประมาณนี้เนาะ ร้านเพิ่นเนาะ เบิ่งเรือนี่เพิ่นสิลอดสะพาน ถ้าเบิ่งสะพานสิเปิดบ่พี่น้อง เฮามาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะว่าสะพานเพิ่นสิเปิดบ่ นี่จ้ะ เป็นสะพานเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งเพิ่น
Så lidt længere frem. Der kommer der masser af biler, kan jeg se. De er nok ikke så vilde med, at vi holder så. Så kan de ikke komme over.
Når man kan parkere det her, det gør ikke noget.
Nå, der er masser af biler, de kan ikke komme over krydset. Så spærrer de al trafikken.
สะพานเปิดแล้วพี่น้องเอ้ย สะพานเปิด ข่อยลุ้นว่าซั่น ลุ้นอัน ว่าเรือนี่ เรือนี่เพิ่นสิข้ามนะ ข่อยลุ้นว่าซั่น อ่ะ มาฮอดสะพานกลับไปอีก อ๋อ นี่ เรือนี่เพิ่นสิข้ามสะพาน สะพานนี่เลยเปิดเนาะจ้ะนะ นี่ที่สูงเจินเทินนะ สะพานนี่เปิดเด้อพี่น้อง นั่นปลายแหลมๆ เรือ เรือปลายแหลมๆ จ้ะ ไปละ ลอดไปละ ลอดสะพาน คันมีเรือจั่งซี้ก็สะพานก็เปิดนะจ๊ะเนาะ อันนี้ครั้งที่สองนะที่มาดามเห็นเพิ่นนั่นเปิดสะพาน แล้วสะพานมันก็ค่อยๆ ลงไปเนาะ มาดามถ่ายครั้งแรก มาดามโชคดีคักเด้อพี่น้อง อัน มาดามจอดรถอยู่อัน คันแรกเลยจ้ะพี่น้อง แต่สะพานเปิดเนาะ อันนี้มันติดไฟแดงอยู่ มาดามเลยมาช้า ไปละ เรือ ก็เร็วอยู่ได้อล่ะพี่น้อง ไปละ เร็วอยู่เด้อ ค่อยๆ ลงไปละพี่น้อง เรือข้ามอันเดียว รถติดกันทั้งเมืองเลยนะพี่น้อง สะพานลงไปละ เห็นไหม สะพานลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เพิ่งเปิดสะพานให้รถผ่าน โอ้ย เปิดสะพานให้เรือผ่าน รถติดกันเป็นเทือกเลยพี่น้อง อาหารกล่องจ้ะพี่น้อง
Op, der er mad. Du skal op, der er mad.
นี่จ้ะ เปิดออกมาก็จะเป็นอาหารกล่อง มาเปิดกล่องกินกันจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มา วันนี้กินอาหารกล่องนะคะ ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าววันหยุด อาหารกล่อง หอมๆ ไส้กรอก ไส้กรอกกับเฟรนช์ฟราย กินง่ายๆ ร้านน้อยๆ คนหลายๆ พี่น้อง ขนาดบ่ทันเข้าหน้าร้อนเด้อ ยังเย็นจ่อยๆ อยู่
Skal jeg spise din? Julia? Skal jeg spise dit? Skal jeg spise din?
Stines bil. Er Stine her?
Skal jeg spise din? Jeg kan godt.
Åh, hvad med mor har været ude at shoppe? Må jeg se, mor?
Jeg købte en Gucci-taske.
สามห่อสามกล่อง